กลับมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยบรรยากาศสดๆครับกับเมนูมื้อเที่ยง ในยุคใหม่ของวงการมวย คู่มือมวยหรือว่าคู่มือกีฬามวยเป็นสิ่งที่เราต้องพึงปฏิบัตินะครับ โดยเฉพาะเวทีมาตรฐาน ช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือปฏิบัติแล้วก็ค่อยๆ ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมกันต่อไปครับเดินทางมาถึงคู่ที่4ครับ ฝ่ายแดงก็คือแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิว วุฒิชัยสารสมนะครับ นักสู้จากอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ ประสบการณ์บนสังเวียนเลือดผ่านมาแล้ว50ครั้งครับชนะ40แพ้8เสมอ2วัย21ปีครับ169เซนติเมตร ลูกศิษย์ของชายสุโขทัยมีโหน่งนาย่าปาร์ควิวครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะครับ ก็คงจะลุ้นอยู่หน้าจอนะครับ จากอุดรธานีครับลูกพละศึกษารุ่นที่10น้ำเงินก็คือหนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมครับ นักสู้จากสีคิ้วโคราชครับ90ครั้งชนะ80แพ้5เสมอ56ปี170เซนติเมตร ลูกศิษย์ของเชฟบุญธรรมภาคโพครับคุณประสิทธิ์ครับ
นั่นแหละครับอายุแค่16ปีเท่านั้นครับแต่ว่าเนี่ยครับ170เซนติเมตรคือส่วนสูงของเขาครับนี่ต่อบ้านเห็ดไทยนะครับถอดบริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลให้กับทางด้านของแก่นพิทักษ์นายาปากวิวครับ สีเสื้อนายาปากวิวแต่ไฟนี้ย้ายมาซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์นะครับอยู่ในความดูแลของเสียชายสุโขทัยนี่รองแชมป์มวยรอบเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับ ในขณะที่ทางด้านของหนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมครับเนี่ยครับดาวรุ่งจริงๆนะครับดาวรุ่งดวงใหม่ในสังกัดของเชฟบุญธรรมนะครับเชฟบุญธรรมภาคโพเชฟกระทะเหล็ก นั่นแหละครับหัวหน้าคณะผู้จัดการครับแต่ว่าวันนี้นี่เฮียอังมอแล้วครับชูเจริญระเวียรามวงครับนำทัพมาเองครับ น่าสนใจครับ นำเงินหนึ่งอุบลนะครับแต่ว่าบ้านเกิดจังหวัดนครราชสีมา16 ปีสูง170เซนติเมตรครับคุณชาชัย
ครับ ตามกันต่อครับหน้าที่ของพิจิตรผมคงนะครับบนเวที ขอนแก่นกับโคราชนครราชสีมาครับ เมืองใหญ่ทั้งคู่เมืองกีฬาทั้งคู่ครับ ขอนแก่นแม่นักกีฬาทีมชาติเยอะครับ ส่วนโคราชก็ลูกหลานยักษ์สุกแหละครับสุขประสาทหินพิมายครับ
นั่นแหละครับนักชกดังๆเยอะนะครับขอนแก่นไม่ว่าจะเป็นผุดผาดน้อยวรวุฒิ หรือว่านักเทนนิส นราธรศรีชาพันธ์นะครับธนากรศรีชาพันธ์สองคนพี่น้องแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคนนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังมีมวยดังๆเยอะสมรักคำสิงห์ก็ขอนแก่นพงศิษฐ์เวียงวิเศษ แล้วก็แสงมณี
นักกีฬาเซปักตะกร้อจากขอนแก่นก็เยอะครับทีมชาติไทย แล้วก็เป็น FC ศึกเจ้ามวยไทยกันนี่กันมากมายครับนักกีฬาทีมชาติไทย นี่เป็นคู่ที่ 4 แล้วนะครับ3คู่ที่ผ่านมาครับบรรลือฤทธิ์ศิริลักษณ์มวยไทยครับชนะน็อกยก2ทับหน้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์ครับชนะคะแนนชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับแล้วก็สมิงดำครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรสุนทรีครับคุณประสิทธิ์ครับ
เอาละครับนี่คือผลการแข่งขันนะครับ ศึกจ้าวมวยไทยยุคใหม่ครับ New Normal นะครับเอาละครับ แตะไม้แตะมือแตะนวมครับส่งสัญญาณตั้งแต่ยกแรกเลยครับ รุ่นที่กระดูกดีก็อยู่ที่ทางด้านของแก่นพิทักษ์เลยครับ แต่ว่าอย่าประมาทอย่ากาดตกนะครับหนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมเนี่ย16 ปีแต่ว่าบรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลายแหล่นะครับทำนายทายทักเลยครับว่าเด็กคนนี้อนาคตเส้นทางจะต้องสดใสนะครับคุณยาชัย
นักกีฬานี่ระเบียบวินัยต้องมาก่อนนะครับ รู้หน้าที่ครับรู้จักรับผิดชอบตัวเองครับ ชนะใจตัวเองก่อนครับก่อนชนะคู่ต่อสู้บนสังเวียนเลือด แม่ดูแล้วหัวกันหนักๆเผลอๆอาจจะไม่ครบกำหนดครับคู่นี้ ดูให้ดีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆแล้วครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ภายใต้การนำของคุณเถลิงอยู่บำรุงครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ คุณธีรยุทธ์คุณธรรมนูญ คุณผจญครับ ร่วมไม้ร่วมมือครับมาที่นี่แล้วมีความสุขมีแต่มิตรภาพครับ แต่ว่านัดนี้นัดแรกของยุค New Normal ครับ วิถีเปลี่ยนไปครับ รูปแบบการต่อสู้เปลี่ยนไปครับ นักมวยน้องๆก็ดูแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าซ้อมยังไงออกอาวุธแบบไหนนะครับคุณประสิทธิ์ครับ
นั่นแหละครับดูนะครับใครที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ในเวลานี้นะครับ เพื่อที่จะได้นำไปปรับใช้กับตัวเองนะครับในการแข่งขันนัดต่อๆไปเนี่ยครับ นักมวยนี่ต้องบอกว่าได้กลับมาทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วนะครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ปวดเมื่อยแข้งขานะครับน้ำมันยามาวินโดยบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดเมื่อมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับบรรเทาด้วยยาแคปซูลแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บหรือยาน้ำแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บขอบคุณยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินนะครับยาที่อยู่คู่คนไทยมาฝ่า80 ปีใช้ได้ทุกอาการทางด้านท้องนะครับตั้งแต่ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องไม่สบายท้องโรคกระเพาะเรียกว่าทุกอาการนะครับที่เกี่ยวกับท้องต้องยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินเท่านั้นนะครับและก็ยาหม่องขาวตาลิงถือลูกท้อใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อยวิงเวียนศีรษะเป็นหวัดคัดจมูกสูดดมได้นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปใกล้บ้านท่านก็ยาหม่องขาวตาลิงถือลูกท้อเชิญคุณจัดคุณนกเลยครับ
เป็นข่าวดีสำหรับนักมวยนักกีฬานะครับใครที่อยากจะเรียนฟรีนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีธนบุรีบริหารธุรกิจนะครับซอย114เอกชัยบางบอนครับรับสมัครนักศึกษา ระดับปวช ปวสอยู่ครับเรียนฟรีด้วยครับสนใจก็02 450 3884นะครับท่านผอ.กิติพงศ์เอื้อพิพัฒน์กูลฝากประชาสัมพันธ์มาครับ
เอาละครับบนเวทีตามต่อนะครับ ยกที่2คู่ที่4นะครับแดงแก่นพิทักษ์ นี่รองแชมป์มวยรอบนะครับรองแชมป์มวยรอบในรายการศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับนัดชิงชนะเลิศแพ้เดือนกอกำปนาตนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ฟอร์มนี่ก็ดีวันดีคืนแล้วครับ สำหรับทางด้านของแก่นพิทักษ์ ไฟนี้ย้ายมาซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์แล้วครับ เจอดาวรุ่งกำลังมาแรงครับ5ไฟหลังยังไม่แพ้ใครครับหนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรม ชนะคะแนนสิทธิชัยสประสบโชคชนะคะแนนสิริศักดิ์พานสมบูรณ์ชนะคะแนนเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์ ชนะคะแนนเพชรทวีสพงษ์อมรแล้วก็ล่าสุดชนะคอปเตอร์ TBM จิมครับ
แฟนบันมวย ติดตามกันได้ครับทุกวันเสาร์เรากลับมาแล้วนะครับศึกเจ้ามวยไทย แล้วคู่มวยตามที่เรียนไปแล้วนะแต่ละเสาร์แต่ละ นัดนี่แหมเอกทั้งนั้นนะครับ ไฟหน้าสมจิตแว่นแก้วครับจัดดีเลยครับเพชรสมจิตกับเพชรสมหมายครับเปิดหัวด้วยสแกงามกับชัยโยครับต่างศึกต่างสายครับ จิตเมืองนนท์สู้กับเพชรยินดีครับ
นั่นแหละครับเป็นนัดตัดเชือกด้วยคุณชายใครชนะจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับบรรลือฤทธิ์นะครับบรรลือฤทธิ์ไปยืนรออยู่แล้วนะครับ
ครับ ติดตามกันได้ครับ ทุกวันเสาร์ อาจจะไม่ให้แฟนมวยเข้าครับแต่ว่ารูปแบบของมวยยังเหมือนเดิมครับ อาวุธมากขึ้น FC หน้าจอช่อง 3 เป็นยังไงครับรายงานตัวด้วยนะครับเหนือกลางใต้อีสานออกตก นี่แค่ยก2ครับ3คู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่านั่งบรรยายแล้วมีความสุขกว่าเดิมคุณประสิทธิ์ครับเพราะว่าอาวุธมากขึ้นแต่คู่นี้อาจารย์พิจิตรบอกว่าออกอาวุธเลย
นั่นแหละครับ
ไม่ต้องจ้องกันนานครับ สระบุรีเลี้ยวขวาทั้งคู่ไม่ต้องจ้องนาน
นั่นแหละครับใช้เสียงนะครับใช้เสียงครับ ให้ออกอาวุธแล้วครับเร่งนะครับ เร่งแล้วนะครับ ตอนนี้ข่าวว่าเมืองลิงลพบุรีครับ ประธานวอครับ ต้อนรับพี่ๆน้องๆอยู่ที่นั่นแหละครับคุณชาย
ติดตามกันครับ ทุกวันเสาร์กลับมาแล้ว ศึกเจ้ามวยไทย เที่ยง 15 เจอกันครับ วลีนี้วลีฮิตไปแล้วครับเมนูมื้อเที่ยงแฟนๆชอบครับ ยุคใหม่ New Normal โอ้ยคืนแข้งครับเอาครับจังหวะสองซัดงามๆครับแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวลูกศิษย์เสียนง โยกโยกหาจังหวะ ต้องตามดูครับหนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมอย่างที่คุณประสิทธิ์เรียนไว้ครับ ฟอร์มหลังนี่ฮอตเหลือเกินครับ เด็กจากสีคิ้วโคราช
นั่นแหละครับแต่ว่าวันนี้เจอกระดูกชิ้นใหญ่นะครับเจอด่านอันตรายครับ แก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวครับเอาละครับหนึ่งอุบลหมดยกที่2ครับไปชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันต่อ
กบทอดน้ำปลาก็ต้องร้านอาหารครัวแม่แพมนะครับอุ้มกระตองกุ้งกระทะบุฟเฟ่อินเตอร์จังหวัดเชียงใหม่พบกับอาหารทะเลสดๆและเมนูอื่นๆอีกกว่า100รายการเปิดบริการตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับสำรองที่นั่งได้ที่ 053 115 071 053 115 075 เชิญคุณจัดกับคุณนกเลยครับ
เอาละครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับบรรยากาศสดๆทางด้านของแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวครับ พี่เลี้ยงก็อย่างที่เห็นแล้วครับเช็ดนวมครับ นั่นแหละครับตามมาตรการของทางภาครัฐแล้วครับมาตรการเสริมก็เรียกว่ามีกี่ข้อกี่ข้อนักมวยต้องมีอะไรบ้างหัวหน้าคณะต้องมีอะไรบ้างสนามต้องมีอะไรบ้างนำมาปฏิบัติหมดทุกอย่างแล้วครับคุณชาย
พูดง่ายๆอยู่ในกรอบนะครับ กรอบของ การรักษาความปลอดภัยการรักษาความสะอาดครับ พูดง่ายๆอยู่ในคู่มือ แบบใหม่ของวงการมวยครับคู่มือของวงการกีฬามวย ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับขอบคุณภาครัฐครับ ที่ให้เกมกีฬามวยกลับมา ส่วนวงการอื่นๆก็ค่อยทยอยกลับมานะครับ FC หน้าจอของเราทุกคนตอนนี้ก็เริ่มจะมีความสุขมากขึ้นครับ
นั่นแหละครับเกมเปิดแล้วนะครับเอาละครับแก่นพิทักษ์ แข้งขวาครับแต่ว่าทางด้านของหนึ่งอุบลแล้วครับจี้ติดถึงตัวครับ เราเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับติดตามรับชมการถ่ายทอดสดอยู่แข้งซ้ายแก่นพิทักษ์มา ก็ได้ แม่เจอศอกขวาครับ เนี่ยครับ ทำได้กรรมการจะปล่อยให้ออกอาวุธเต็มที่นะครับ
ครึ่งทางยก3นะครับ ดูว่าจะไป ดูไดโนเสาร์ที่ขอนแก่น หรือจะไปกินผัดหมี่โคราชเอาละครับคนละที น้องทีพี่ทีครับ กระดูกอยู่ที่กางเกงสีแดงความสดอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับ แก่นพิทักษ์ชกมาเยอะครับลูกศิษย์เสียโหนงขณะหนึ่งอุบลนั้นลูกศิษย์ของเชฟบุญธรรมครับ กำลังร้อนแรงขึ้นมาซ้ายสับอย่างเดียวครับพิจิตรเร่งแล้ว
นั่นแหละครับ ได้เห็นของดีเยอะขึ้นแล้วครับ แก่นพิทักษ์เอาแล้วครับแข้งซ้ายเบิกร่องนำทางเข้าไปครับทางด้านของหนึ่งอุบล อดใจไม่ไหวแล้วครับเอาแล้วครับแก่นพิทักษ์ รุ่นพี่กระดูกดีกว่าเปิดใหญ่กว่าครับแข้งขวาครับแข้งขวาปั้งเข้าไปเกี่ยวได้ หาจังหวะคืน
ครับช้อนแล้วคืนครับ แต่ว่ายังติดกาดติดบังของหนึ่งอุบลครับ แย่แย่ลงล่างเอา หมัดเท้าเข่าศอกทีต่อทีมาเลย กลัวเสียที่ไหนครับหนึ่งอุบลเอาครับอาศัยความใหญ่รูดลงมาเสียบเสียบเอาเสียบได้น้อยหน่อยครับนาทีนี้
จัดไปจัดไปจัดไป เนี่ยครับห่างหายไปนาน3 เดือนครับกลับมาใหม่ยังเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าต่อเนื่องนะครับอาวุธบนเวทีมาแก่นพิทักษ์ สามเหลี่ยมมุมตะขังครับแข้งขวาหนึ่งอุบลปังเข้าไปปังเข้าไปโดบาดใหญ่ว่าไง
อ้าวครับอย่างนี้สนุกครับ ขาดแต่เสียงอู้หุยอู้หุยดังๆแค่นั้นเองครับ อาวุธนี้เพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับอ้าวคนละทีมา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 เอาละครับสุดๆไปเลยคุณประสิทธิ์ครับ
โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับเนี่ยครับไม่ต้องมีเซียนมวยไม่ต้องมีแฟนมวยในสนามครับมันได้ครับคุณชัยชัย
เอาครับบรรยากาศสดๆครับปีกองสดๆผ่านครึ่งทางพักหายใจแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา
นี่เป็นบรรยากาศสดๆภายในสนามนะครับดูนะครับภาพมุมกว้าง กล้องมุมสูงนะครับจากเคนครับ ต้องบอกว่ายกที่ผ่านมาคุณเชียร์ไปถึงพริกถึงขิงถึงข่าถึงตะไคร้เลยครับน่าสนใจยกต่อไปครับ
นี่ครับอย่างที่ผมเรียนไว้นี่คือวลีของเมนูมื้อเที่ยงนะครับ ขอบคุณ FC ทุก คนครับหน้าจอช่อง3บอกว่าแม่รสชาติของเมนูมื้อเที่ยงศึกจ้าวมวยไทยยังเหมือนเดิมครับ แม้ว่าจะเป็นรูปแบบใหม่ยุคแบบใหม่ เท่าที่สังเกตตั้งแต่คู่1ยันคู่4ครับ อาวุธเข้มข้นมากกว่าเดิมครับคุณประสิทธิ์ครับ
แล้วนัดต่อไปเราเชื่อว่าเข้มข้นกว่านี้นะครับสัปดาห์หน้าเพชรสมจิตกับเพชรสมหมายครับ ต่อจากนั้นนะครับ18 กรกฎาคมครับเสกสรรอขวัญเมืองกับธนนชัยนะครับแล้วก็ตามด้วยลำน้ำมูลเล็กกับเขี้ยวพยัคฆ์ครับคุณเชื้อชัย
ติดตามเลยครับแฟนๆ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ศิวิไลที่สุดในโลกแล้วครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคนไทยครับ ความร่วมมือเป็นสิ่งสำคัญครับ ข้อสำคัญต้องมีพลังใจนะครับ อย่าไปท้อแท้กับชีวิต ทุกคนต้องปรับวิถีชีวิตให้เร็วที่สุดครับถึงจะมีความสุขได้ ลุยแล้วครับทางด้านของแก่นพิทักษ์ ลูกศิษย์เสียโนงเอาเสียไป ตอนนี้มาอยู่กับชายสุโขทัยเต็มตัวแล้ว เริ่มจะบดน้องแล้วนะครับหนึ่งอุบลนั้นแค่16ย่าง17ครับ ดูครับจะต้านพี่ไหวหรือเปล่า
นั่นแหละครับเด็กมันห้าวแล้วครับดูนะครับไม่มีสะทกสะท้านแล้วครับไม่มีออกอาการให้เห็นครับหนึ่งอุบลแก่นพิทักษ์ เอาละครับเดินเข้าไปครับเดินเข้าหาครับโอ้โหแต่ว่าเนี่ยครับ กว่าจะคว้าได้เข้าซ้ายยัดเข้าไปกรรมการสั่งหยุดแล้วแยกออกมา
โอ้โห ไม่เป็นสองรองใครจริงๆครับ รสชาติรูปแบบใหม่ของวงการมวย มันต้องอย่างนี้ครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬาขนาดแท้ครับ ใครจะ5 4 3 2ก็ว่าไปครับ แต่ว่าถ้าได้อย่างนี้แม่เป็นความภาคภูมิใจครับ
นั่งบรรยายอยู่นี่ได้ feel ได้อารมณ์เลยครับต้องบอกว่าเนี่ยครับ โอ้โหมันต้องแบบนี้นะครับคุณชาชัย
นี่ครับ
โอ้โหจัดให้เลยครับจัดให้
นั่งรถมายังนึกไม่ออกว่าจะสนุกหรือไม่สนุกแต่พ่อไม่บรรยายวันนี้4คู่เต็มๆครับ โอ้โหมันไปอีกแบบครับ ยังมีเสียงเชียร์ของพี่เลี้ยงอยู่ครับ บรรยากาศไม่ได้แตกต่างอะไรครับ มาครับเดินเสียบเดินชนโอ้ยที่ต่อที่มาเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเทลงไป
เอาละครับรีบลุกขึ้นมาครับทางด้านของหนึ่งอุบลลุกขึ้นมาแล้วเดินต่อครับโอ้โหต้องบอกว่า แต่ละนาทีนะครับ รูปแบบของเกมครับ เปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับคนหนึ่งเดินคนหนึ่งถอยคนหนึ่งถอยคนหนึ่งเดินเลยครับคุณเจ้าชัย
ครับเชื่อว่าถูกใจหน้าจอช่อง3แน่นอนครับสมสโลแกนครับ คุ้มค่าทุกนาทีครับ อย่าไปพอแล้วพอแล้วเลิกนะครับวงการมวย ใช้ได้ใช้ไปยุคใหม่ทำได้ทำไปครับ จบแล้วเป็นเพื่อนกันครับ นี่คืออาชีพของมวยไทย
เอาแล้วครับ เห็น ลมทั้งยืนครับทางด้านของหนึ่งอุบล ไปชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวจะกลับมาติดตามความมันกันต่อครับ นี่เป็นภาพช้านะครับดูกันอีกครั้งครับช็อตเด็ดๆแล้วครับในยกที่ผ่านมาครับทีมงานช่อง3ตัดมาให้กับแฟนศึกจ้าวมวยไทยได้ดูครับโอ้โหต้องบอกว่าแลกกันไฟแลบเลยครับคุณยาชัย
แม่นั่งรถมานี่นึกไม่ออกว่าจะสนุกหรือไม่สนุกแต่ว่าพอได้บรรยายจริงๆครับบรรยากาศก็ไม่ได้แตกต่างเลยนะครับ นี่คือยุคใหม่ของวงการกีฬามวยครับแล้วก็อีกหลายๆวงการค่อยๆปรับตัวกันไปนะครับ นี่ช่วงพักยกให้น้ำก็จะใช้พี่เลี้ยงหนึ่งคนครับ ใส่เฟสชิลสวมถุงมือนะครับ
โอ้นั่นแหละครับ นี่ทีมงานพี่เลี้ยงของแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวครับ เดี๋ยวตามต่อนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเนี่ยครับต้องขอบคุณหัวหน้าคณะขอบคุณนักมวยขอบคุณทุกๆคนแล้วครับโอ้ดูแลอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ต่อยออกมานี่มันอย่างนี้ครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วครับ
เราเตรียมความพร้อมมาร่วมๆ1 เดือนเสร็จๆแล้วนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ก่อนเข้าสนามก็เราเห็น VTR แล้วครับอ้าวไปบนสังเวียนเลือดครับยกสุดท้าย จะไปเที่ยวขอนแก่นหรือจะไปกินผัดหมี่โคราชครับ
ตามต่อนะครับเอาละครับหนึ่งอุบล เคลียร์ขาหน้าครับทางด้านของแก่นพิทักษ์ อาศัยประสบการณ์ความเก่าแล้วครับเอาละครับแข้งขวาแข้งขวายาวๆครับ ต้องบอกว่า5ไฟหลังยังไม่แพ้ใครนะครับหนึ่งอุบล นี่คือดาวโรจน์ดวงใหม่ของวงการมวยแล้วครับ
แล้วก็เป็นวิถีของนักมวยนะครับ เมื่อฟอร์มดีๆก็ต้องมาเจอกระดูกชิ้นใหญ่ๆครับ ทำหน้าที่ได้สุดยอดสมบูรณ์แบบทั้งคู่ครับต้องขอชมเชยครับ ทั้งแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวขอนแก่นแล้วก็หนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรม
ก่อนได้ครับเด้งตีครับกรรมการแยกออกมา ถอยมาติดเชือกแล้วครับทางด้านของแก่นพิทักษ์ ถีบไว้ครับ ไม่อยากให้ทางด้านของหนึ่งอุบลเข้าใกล้แล้วนะครับเอาละครับเตะพับนอกเตะขาเจาะยางครับเจาะฐานล่างแล้วครับ
พยายามจะเร่งนะครับทางด้านของหนึ่งอุบล แก่นพิทักษ์ก็เล่นกับเวลาแล้วครับ ล็อกเอวรวบเอวเบียดล้มลงไป เวลาที่เหลือครับสำหรับหนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรม อ้าวซ้ายหน้าซ้ายหน้า2 เมตร ยังไงครับหลุดโดนแม่
นั่นแหละครับเวลายังเหลือนะครับเวลายังมีให้กับทางด้านของหนึ่งอุบลบัดขวามาโอ้โห
อ้าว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 
เนี่ยครับ
อย่าไปล้อเล่นนะครับคุณประสิทธิ์ครับ ไปพอแล้วพอแล้วไม่ได้นะครับ อ้าวครับยังไงครับ อ้าวต่างคนต่างโบกอีกแล้ว
นั่นแหละครับ ด้านหลังด้านล่างนะครับเฮียอังบอแล้วครับชูเจริญระเวียลามงสั่งไม่ต้องเดินแล้วนะครับอ้าว เอาละครับหนึ่งอุบล ยับแล้วก็ทีบครับ ช่วงท้ายๆนะครับ ช่วงท้ายๆปลายยกสุดท้ายครับคุณชาชัย
จะแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่ครับแต่ว่าตัวเองทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบทั้งคู่นะครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว
โอ้โหเนี่ยครับไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรนะครับ เราเชื่อว่าได้หัวใจของแฟนศึกจ้าวมวยไทยแล้วครับถูกใจนี่กดไลค์กันแบบรัวๆเลยครับ
ก็ติดตามนะครับทุกวันเสาร์ครับเที่ยง 15 เราเจอกันครับ รอสัญญาณระฆังหมดยกสุดท้ายครับ
เดี๋ยวดูนะครับว่าจะไปข้างไหนครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับประธานสุคนธปฏิภาคมาแล้วครับ แล้วก็มาที่ธนพัฒน์เสือแก้ว ปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายที่กรรมการโรจนวัฒน์สมศรีครับ รวมคะแนนแล้วก็ไปที่ทางด้านของแก่นพิทักษ์นะครับแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวครับ เฉือนชนะคะแนนหนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมไปแบบสนุกดุเดือดเลยนะครับเนี่ยครับชูมือเรียบร้อยแล้วครับก็ยินดีกับแก่นพิทักษ์นะครับเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ครับหนึ่งอุบลไปพักชมโฆษณาแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามผลนะครับ